แล้วเราต้องการอย่างนั้นหรือ เราไม่ต้องการเห็นภาพแบบนั้น ไม่ได้ ลูกจะมาเหิมเกริม พ่อแม่จะผิดยังไง มึงไปตามตำรวจมาจับพ่อแม่ คนไทยไม่รับหรอก เรื่องแบบนี้ เขาเรียกวิธีขงจื๊อ มันเป็นรากเหง้าที่อยู่ในเอเชีย ฝังรากลึกอยู่ในเอเชีย มันเป็นวิถีของคนภาคนี้ จริงๆนะ ผมก็ไม่รู้นะ ว่าผมคิดถูกหรือคิดผิด แต่ผมไม่คิดว่าประชาธิปไตยแบบอเมริกา ที่ส่งออกไปบังคับคนโน้นให้เป็นแบบกู คนนี้ให้เป็นแบบกู มันจะได้ผล ผมว่ามันไม่ใช่ นั่นเป็นการเมืองมากกว่า ชุดนี้ก็จะไม่ค่อยมี ไม่มีหรอกเรื่องการเมือง ผมอยากทำเพลงอะไรที่ ตอนนี้มันรบกัน ทะเลาะกัน อะไรก็ช่าง ปล่อยมันไป แต่เราก็พยายามสอดแทรกสิ่งที่มีประโยชน์กับสังคม เพราะเราเป็นรุ่นใหญ่แล้ว พูดมากไปเดี๋ยวเด็กมันก็ด่าเอา ยืนยงสรุป ถามว่าทำไมถึงไม่มีกระติหรือธนิตในการทำงานครบรอบ 40 ปีชุดนี้ ทั้งยืนยงและปรีชาตอบตรงกันว่าการทำงานของคาราบาวช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนทำงานหลักๆเป็นสมาชิกรุ่นปัจจุบัน คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่า โดยพื้นฐานทุกวันนี้ เราอยู่กันแบบนี้ อยู่แค่นี้ไง เวลาทำงานเราก็ทำแค่นี้ แล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย สมมุติวินิต เลิศรัตนชัย มาบอกว่าจะจ้างเรานะ 40 ปีคาราบาว เราก็จะไม่ได้ไปตื่นเต้นว่า 40 ปีคาราบาวนะ ต้องมีครบ มันไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราที่ทำทุกวันก็มีแต่เรื่องดนตรี เวลาทำเพลงพี่แอดก็เรียกพวกเรามาทำกัน เราก็ไม่ต้องไปคิดว่าเอาพี่เขียวมาด้วย เพราะ 40 ปีมันไม่ได้เป็นการทำงานที่เราเคยชินไง ปรีชาตอบก่อนที่ยืนยงจะย้ำความคิดไปในทางเดียวกัน